สวัสดีครับ ชาวสมาชิก สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ทุกๆคนครับผม วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอครับ ไปลีกเบลเยียมครับผมเตะเวลา ห้าทุ่มแล้วกัน สี่ทุ่มห้าสิบเก้า คู่ระหว่างคอไทยเจอเมเชเลนนะครับ มาเริ่มต้นเลยนะครับ วันนี้ก็ราคาออกมาก็เมเชเลนนะไปเยือนต่อปปนะจ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะให้รอง ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ส่วนราคาสูงเปิดมา สาม ลูก จ่ายสูงน้ำลดนะครับ จ่ายรองน้ำ ศูนย์จุดแปดสอง ส่วนราคาภูให้เจ้าบ้านชนะ สองจุดแปดแปด ให้เสมอ สามจุดเจ็ดห้า และให้หลังบ้านเมเชเลนชนะ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับ และนั่นคือราคาตั้งต้นนะครับ และล่าสุดเนี่ยราคาไหลแล้วครับ ไหลไปให้เมเชเลนต่อเป็นครึ่งควบลูกเลยนะครับ คือราคาแบบนี้มันคือราคากระโดดนะครับ ก็จ่ายให้เมเชเลน ศูนย์จุดเก้าเก้า ให้รอง ศูนย์จุดเก้า ส่วนราคาสูงต่ำก็ไหลเป็น สาม ลูกควบและจ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ศูนย์จุดเก้าหก และ และให้เสมอนะ ผู้เสมอจ่าย สี่ ให้หลังบ้านชนะจ่าย หนึ่งจุดเจ็ดเก้า และให้เจ้าบ้านชนะ สามจุดหกห้า ซึ่งราคาแบบนี้มันไหลกระโดดข้ามช็อตไปก็จริง แต่ก็ไม่ได้การันตีนะว่าเมเชเลนจะชนะเอาไปได้นะ เพราะคอถ่ายก็เล่นในบ้านเล่นได้ดีนะ ไหลก็จริงแต่ก็ ก็ยังไม่มีความชัวร์นะ เพราะว่าไหลในราคาแบบนี้แต่พูอ่ะมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเมเชเลนจะเอาจะเอาชนะไปได้นะครับ ก็ทีนี้สถิติของคอไทยนะ เวลาเล่นในบ้านนะ เล่นไปทั้งหมด สิบหก นัดนะครับ ชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ เก้า ได้ ยี่สิบสาม เสียถึง สามสิบเอ็ด ลูกนะครับ ส่วนหลังบ้านเนี่ยสถิติการเยือนเนี่ย เยือนทั้งหมด สิบหก นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ ห้า ได้ ยี่สิบเอ็ด ลูก เสีย ยี่สิบสาม ลูกนะครับ ก็ถือว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย เฉลี่ยของคอไทยเนี่ย เวลามาเล่นในบ้านเนี่ย เสียประตูเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ยิงยิงได้ด้วยก็เฉลี่ยเสียประตูได้หนึ่งลูกอ่ะ คอไทยอ่ะ ส่วนในหลังบ้านเนี่ย เวลามันออกไปเยือนเนี่ย ก็มันเสียไป ยี่สิบสาม ลูกนะ ได้ ยี่สิบเอ็ด ลูกก็ตกเฉลี่ยก็นัดละหนึ่งลูกเหมือนกัน ซึ่งผมมองนะคู่นี้นะ ผมมองการันตีว่ามี สอง ประตูให้เห็นนะครับ ก็ส่วนสถิตินะ เวลาคอไทยมาเล่นในบ้านเนี่ย มันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ผมว่านะ คอไทยเนี่ย ส่วนมาเชเลนเนี่ย มันเป็นทีมที่ว่ากล้าได้กล้าเสียอยู่แล้ว ไอ้ทีมเนี่ย เสียแล้วก็ได้ ได้แล้วก็เสีย คือเปิดเกมลุก คือมันเป็นทีมที่ว่า เป็นทีมที่กล้าได้กล้าเสีย เกมลุกเกมรับก็พร้อมที่จะเสีย พร้อมที่จะได้เหมือนกันนะ ส่วนก็ ราคาสูงแรกนะ วันนี้ราคาสูงแรกนะ เปิดมาจ่ายลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับ จ่ายสูง ศูนย์จุดแปดเก้า จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ ส่วนราคาของมันเนี่ยตั้งแต่บ่ายโมงห้าสิบเก้าเนี่ยก็ไหลมาลูกควบแล้วแหละ ไหลมาล้นก่อนแล้วก็ปรับราคาจ่าย ศูนย์จุดเก้าสอง ศูนย์จุดเก้าสี่ นั่นไหลมาเรื่อยๆ ส่วนไอ้สูงเต็มเวลาเนี่ย ตั้งแต่บ่ายโมงอ่ะมาสามลูกนะ มาสามลูกล้นก่อนที่ที่ไหล ไหล ไหล ไหลจนตอนนี้ไหลไปถึงลูกควบแล้ว ไหลไปสามลูกควบแล้ว จาก ศูนย์จุดแปดเก้า ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นี่ไหลไปสามลูกควบแล้วจ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ศูนย์จุดเก้าหก ซึ่งลักษณะการไหลของมันแบบนี้นะครับ เป็นมีไหลว่าบอลคู่เนี่ยมีประตูให้เห็นนะ ผมมองแล้วมีมีประตูให้เห็น ส่วนแฮนดิแคปเนี่ย แฮนดิแคปก็เป็นเมเชเลนนะ จากต่อเสมอจ่าย ศูนย์จุดหกแปด ตัวนี้ไหลไปต่อปอปอและครึ่งแรกแฮนดิแคปครึ่งแรก ซึ่งผมมองนะว่าคู่นี้น่าจะใส่กันยับนะครับ น่าจะใส่กันยับดูจากราคาดูจากอะไรหลายๆอย่างนะครับ เพราะว่าเมเชเลนเนี่ยสถิติค่าเฉลี่ยสกอร์สูงของมันเนี่ยก็ติดอันดับสามเลยนะ อยู่ที่ หกสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคอท้ายเนี่ยอยู่อันดับเจ็ดนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า นะครับ สถิติออกสูงเต็มเวลาสำหรับลีกเบลเยียมนี้นะครับ ก็ราคาตรงนี้ผมมองว่าผมยึดยึดมองราคาแรกนะ ที่ราคาที่มันต่อปอปอนะ ผมยึดราคานี้นะ เพราะว่าต่อปอปอภูจ่าย สองจุดหนึ่งสี่ เนี่ย ก็เป็นภูของราคาที่อาจจะเอาชนะไปได้นะครับ อาจจะเอาชนะไปได้ และล่าสุดเนี่ยขยับเป็นครึ่งครบลูกเนี่ยยังมาจ่าย หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ย ภู หนึ่งจุดเจ็ดห้า ของราคาครึ่งครบลูกนะ เป็นราคาภูที่ว่าก้ำกึ่งนะครับ สำหรับผมคิดว่าก้ำกึ่งอาจจะไม่ชนะหรือชนะไปเลย แต่ผมมองว่าคู่นี้จะต้องมีใครแพ้ชนะครับผม ผมมองว่าเพราะว่าภูขยับไป สี่จุดศูนย์ห้า เนี่ย ผมมองว่าเจ้าคงไม่จ่ายเสมอหรอกคู่นี้จะต้องมีแพ้นะนะ ผมมองคู่นี้ครับ ซึ่งแต่ถ้าเกิดการเสมอเนี่ย ก็ผมก็คิดนะว่าเสมอต้องเสมอแบบมีสกอร์เหมือนกัน เพราะว่าคอทายเนี่ย สามสี่ นัดครั้งก่อนนะ คอทาย ห้าหก นัดก่อนเนี่ย เฉลี่ยค่าเฉลี่ยการยิงประตูและพร้อมเสียประตูเนี่ย สองลูกเลยนะครับ ของคอไทยเนี่ย ส่วนไอ้มาเชเลนเนี่ย ค่าเฉลี่ยของมันนะ ห้าหก นัดก่อนนะ ก็สองลูกเหมือนกัน สองลูกเหมือนกัน การันตีเรื่องสองลูกเหมือนกัน ก็วันนี้ก็ไปกดสูงแรกคอท้ายครับผม เตะเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า นาที ถ้าครึ่งแรกไม่มาตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับ ก็ใครสนใจเข้ากลุ่มก็ แอด VIP สี่ห้า โอ วี อาร์ แอด สี่ห้า โอ วี อาร์ แล้วบอกว่ามาจากช่องเฮียหมานะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกคนโชคดีมีชัยครับผม สวัสดีครับ